ที่โรงเรียนบ้านซับเปิบหมู่ที่สามตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรวุฒิอินตมะนายอำเภอวังโป่งมอบหมายให้นายณัฐพัฒน์ภัทรพิสิทธิ์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรองผอสอจอสอวังโป่งเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมด้านนายณัฐพัฒน์ภัทรพิสิทธิ์ปลัดอำเภอกล่าวว่าสำหรับการจัดกิจกรรมอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดโรงเรียนบ้านซับเปิบในวันนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วยโดยจิตอาสาพระราชทานร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนบ้านซับเปิบประสานความร่วมมือการทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนโดยเฉพาะจิตอาสาพระราชทานที่เข้าร่วมมามีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมีความสมัครสมานสามัคคีมีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน